เลี้ยงลูกน้องละทางนี้ เอาหาฟ้าซึ่งกัน นึ่งข้าวโพดนะ เอฟ ซี ภาษาลืมเอาฝามาปิดนะโอ้ย จุฟืนอย่างใหญ่เลย
บ่เบิด
หืม
ว่ามันตัวน้อยเนาะ
ใส่ให้มันหลาย
เอาก็เขามันไก่กับเบิดหั่นตัวกระเทลงเบิดตัว
คนน่ะท้องก็ได้ เติมลืมอยู่
ต้องเลี้ยวเบิ่งหน้า พุงโล ดากลีบ เหยียบปากแบบ
ใหม่เบิดได้หมักสลีก็ได้
ปอกเกลือกิน
เราจะมาทำแจ่วน้ำปลาหวานนะคะไปให้ พระนะคะฮะขอยุพี่ ซอยหอมแดงเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมกะปิลงไปนะคะ ลุงเสือก็จะต้มปลาไว้นะ ต้มปลาไว้ป่นนะคะพรุ่งนี้เช้า ใส่กะปิลงไป เพื่อนจะได้ไว้ ไว้ชั้นหลายๆวันนะคะ หอมแดง ใส่แล้ว เราก็จะปรุงด้วย พริกป่นนะคะ พริกป่นตัวนี้เผ็ดมาก ใส่หลายบ่ได้ น้ำตาลปี๊บนะคะตัวนี้ <coughs> เราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ผงนัว โอ้ยอันนี้ลืมตักกะปิไปเลย เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ
แหละคือเขาแล้วยังกิน
แจ่วน้ำปลาหวานพี่น้อง เต็มกระปุกอาญะเลย
มาซิมจักหน่อยดู
เอาถ้วยมาแบ่งเอา อันนี้นะ อืม ได้การละ น้ำปลาหวานมะม่วง เอฟ ซี เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวภาษาจะไปต้มปลาไว้ลุงเสือทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แจ่วน้ำปลาหวานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือต้มปลานะคะ ต้มปลาไว้ป่นนะคะ สุกแล้วมากหมากสลี แกะเบิ่งแล้วบ่ เดี๋ยวดูนึ่งข้าวโพดนะคะ สุกหรือยังนะ เราจะได้ต้มปลาไว้นะคะ โอ้จะจีไหวบ่
โอ้ยจีกับเปลือกหนาๆเนาะอันนั้นมาค้างไว้ผู้ใด
พี่เสื้อสิไปไหน โอ้เก่งก็ดี ใส่ถุงนี้เอาไว้กินบ่ ผักกระเดา
เออ
เบิ่งก่อน โอ้ยอันนี้ก็บนวันหนึ่งก็บนไว้ลวกเลย นึ่งข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าสุกหรือยัง ถ้าสุกแล้วเราจะไม่ต้องค้างอีกนะคะ สุกแล้วก็จะไม่ต้องค้างอีก สวยมากในสิ สุกแล้ว สุกแล้วเรียบร้อยนะคะอืมข้าวโพดนะคะ หวานนะคะ เอฟ ซี เหนียวด้วยนะข้าวโพดเหนียวนะคะ สดๆจากสวนเลย เนี่ยเราจะต้มปลาป่นนะคะลุงเสือทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนแม่ไข่นี่พี่น้อง ปลาไข่นะคะนี่เดี๋ยวเราต้มน้ำนะ ต้มน้ำไว้ให้เดือดแล้วค่อยเอาปลาลงนะคะ ป่นนะคะ ตอนเช้าก็จะมีป่นปลานึ่งผักลวกผักนะคะ เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ แก้วนะคะบักม่วงเนาะไปให้พระนะคะ อืมนี่ผักลุงเสือลอกไว้เรียบร้อยนะคะก็ทำช่วยกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า มันจะไม่ทันนะคะเพราะว่าวัดอยู่ไกลนะเราต้องภาษาต้องลุกตั้งแต่ตีสี่นะคะเดี๋ยวนี้ลุกตีสี่ทุกวันเลยนะคะแล้วก็จะมีลวกผักสะเดานะคะ อันนี้ดอกกวางตุ้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักสะเดาที่ไปเอานะคะที่ลุงเสือไปขึ้นเอาที่นานะคะ เอฟ ซี ลุงเสือลวกแช่น้ำเย็นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะพรุ่งนี้เช้าก็ใส่ถุงนะป่นปลาแล้วก็ผักก็ไปเลยนะคะภาษาวาสิ ทำไอ แตงไทยกะทินะคะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะ ทำทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็ไปซื้อเอานะคะไปซื้อเอาที่ร้านค้าเนาะของหวานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำนะคะเพราะว่า พรุ่งนี้เช้ามันจะหลายอย่างทำนะตอนเช้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ เด็ก หมักสาลี่ซุกแล้ว ฝักใหญ่ๆนะคะ เอฟ ซี นะคะห้าสิบบาทนะคะโอ้ฝักสวยด้วยนะคะ นี่จะเป็นสีขาว กับชมพูนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอาปลาลงนะคะ ต้องให้มันเดือดจัดๆนะคะแล้วค่อยเอาลงนะคะ